หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะครับ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหน เพราะว่าในช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆมาฝาก ติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
ผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเป็นอดีตนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงครับที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงครับซึ่งถูกพูดถึงมากในทศวรรษนี้ครับต้อนรับพี่เชนธนาครับพี่เชนสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมพอนานๆที่จะมีคนพูดถึงเรื่องนักร้องของผมนะครับก็ต้องบอกว่าสมัยเป็นนักร้องเนี่ยผมก็มีความสุขมากนะฮะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตสดใสแล้วก็เต้นทุกวันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอมันเหมือนได้ออกกำลังกายทุกวันแล้วชีวิต happy เจอแต่แฟนๆซึ่งสมัยนั้นเนี่ยแฟนเพลงนี่แบบว่าไม่เหมือนยุคนี้นะยุคนั้นคือต้องโทรไปขอที่ดีเจ
บ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อาใช่
แล้วเพลงก็จะขึ้นที่หนึ่งระดับประเทศนะครับแล้วก็จะไม่มีแบบว่าเอ้ยสมัยนั้นก็เริ่มเป็นซีดียุคท้ายๆแล้วก็ต้องมาแจกลายเซ็นตลอดนะครับก็วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกมั่นใจเพราะเราออกกำลังกายทุกวันเต้นทุกวันนะครับแต่ว่าพอเราลาวงการเนี่ยผมก็ลาวงการมาประมาณปีนี้ปีที่
ครับ อา ครับ อืม ครับ
8 แล้ว
อืม
นะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนะเราอาจจะไม่ได้เต้นแล้วเราเริ่มขี้เกียจขึ้นนะครับแล้วก็อายุมากขึ้นด้วยท้ายที่สุดเนี่ยก็อยากจะใส่ใจตัวเองนะครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เปิดบริษัทนะครับชื่อว่า
ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับ
Amado นะฮะซึ่งจริงๆ Amado เนี่ยก็เป็นภาษาสเปนแปลว่าสุดที่รัก
ครับ
นะครับก็คือตั้งใจดูแลคนไทยนี่แหละแล้วสุดท้ายคนไทยก็เลือกเรานะครับ
อืม
ตลอด 8 ปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีรางวัลที่การันตีคือต้องบอกว่าอาจจะเป็นปมด้อยในชีวิตผมแล้วกันคือชีวิตเนี้ยเราเป็นนักร้องเนี่ยเรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยวงก็แตกนะครับแล้วก็
ครับ ครับ อืม ครับ
ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับดาวน์โหลดเพลงก็เริ่มไม่ดีขึ้นนะฮะก็กลายเป็นความฝันที่ทำไม่สำเร็จ
ครับ
แต่สุดท้ายมาทำสำเร็จในโลกของธุรกิจครับซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการจะบอกว่าแบรนด์ของเราเองเนี่ยเป็น
อืม
number one นะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องมีที่มาที่ไปและพิสูจน์ได้และมีหน่วยงานการันตีนะ
ครับ
ไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้ของผมคือที่หนึ่ง อันนี้โดนหิ้วเลยนะครับผิดกฎหมายโฆษณานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ได้รับการการันตีนะครับว่าเป็นคอลลาเจนชนิดผงหรือชนิดชงดื่ม
เออ
ซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในปี 2019 ถึง 2020 นะครับซึ่งเกิดจาก Marketeer เนี่ยนะฮะนิตยสารชั้นนำทางด้านธุรกิจเนี่ยไปเก็บสำรวจนะครับทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าคำถามก็ถามเลยว่าเนี่ยคอลลาเจนมีเต็มท้องตลาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนไทยจะยกให้สักหนึ่งยี่ห้อเนี่ยเป็น number one brand Thailand เนี่ยคนไทยคิดว่ายี่ห้ออะไรนะครับเขาก็ตอบมาเลยว่าเป็น Amado คอลลิจิคอลลาเจนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมขอชงทิ้งเอาไว้พ
ครับ
ิสูจน์ให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจเลยนะครับเพราะว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยบังเอิญนะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าของเต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่อัดหลอดพลาสติกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อืม
แล้วอาอีคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่านะครับว่าสมัยที่เขาทดลองเต้าหู้ยี่ห้อนั้นเนี่ยเขาก็บีบทิ้งอยู่หลังบ้านเนี่ยเสียไปเป็นกิโลกิโลตันๆครับไม่คิดว่าวันหนึ่งครับชีวิตจะกลับมาเจอกับตัวเอง
อืม อืม ครับ
ผมก็ชงแล้วทิ้งเนี่ยนะครับชงแล้วเสียมันไม่ใสสักทีมันยังเหม็นคาวมันยังมีน้ำตาลเนี่ยชงแล้วเสียเป็นตันเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับท้ายที่สุดเราก็เลยได้สูตรนี้มาจนสุดท้ายได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับแล้วก็ตะกี้มีรางวัลอีกอันหนึ่งก็คือ Business Plus นะ Business Plus เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีใจมากเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
Business Plus เนี่ยชื่อรางวัลก็คือ Product of the Year เลยนะครับซึ่งรางวัลนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าแบรนด์น้องใหม่หรือว่าแบรนด์ใหม่ๆจะทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องเกิดจากการสำรวจด้วย
ครับ
เกิดจากการเข้าไปทำโพยด้วยนะครับท้ายที่สุดเราก็ได้รางวัลนี้มา ซึ่งเป็นความภูมิใจนะเพราะว่าเดินไปเนี่ยก็เจอ CEO ของธนาคารชื่อดังหลายแห่งนะฮะ CEO ของบริษัทประกันชีวิตหลายแห่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งในผู้ใช้จริงนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับนั่นก็คือป้าพรของเรานะครับเพราะว่าป้าพรนี่นะครับก็เป็นพนักงานนวดแผนไทย คือต้องบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยสุดท้ายนะครับมันจะเป็นส่วนประกอบของน้ำในไขข้อ
ฮะ
ที่มีส่วนประกอบของคอลลาเจนอยู่ 30-70% ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองไม่ดีทานอาหารไม่ครบ5หมู่พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยส่วนพวกนี้ก็จะร่อยหรอขึ้นลงไปนะครับก็เลยทำให้เกิดคำว่าอาหารเสริมนั่นเอง คือทานเพื่อเสริมเข้าไปในส่วนที่เราอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีครับป้าพรพอทานครับทุกวันนี้นวดวันละ 8-10 ชั่วโมงแล้วแกก็บอกว่าแกรายได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ารับลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็มั่นใจเพราะว่าแกเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ข้อในการทำมาหากินเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีออฟฟิศซินโดรมคนหนึ่งครับก็คือคุณบิวครับ
อืม ครับ อืม ครับ
นั่งและน้ำหนักตัวขึ้นเรื่อยๆครับนะ
อืม
ทุก1ปีน้ำหนักขึ้น5โลจน100กว่าโลแล้วอยากจะกลับมาใส่ใจตัวเองแต่สุดท้ายไม่ทันครับเพราะว่าน้ำหนักเหนือหัวเข่า2ใน3ของร่างกายเนี่ยรับไม่ไหวนะครับจนสุดท้ายครับผมก็เลยแนะนำบอกว่าลองคอลลาเจนกระป๋องทองเลยเพราะว่าพ่อผมก็ทานพอพ่อผมทานเนี่ยพ่อผมกลับมาวิ่งลู่วิ่งได้ด้วยการทานอาหารครบ5หมู่ด้วยพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณบิวก็เลยวิ่งได้ครับทุกวันนี้เลยควบคุมน้ำหนักได้นะและสุดท้ายครับวัยรุ่นถ้ากินคอลลาเจนเร็วใส่ใจเรื่องผิวแบบน้องใบเฟิร์นเลยเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ปริมาณที่มากพอในทุกวันนะครับจะได้เรื่องผิวด้วย
อืม อืม ครับ
ซึ่ง
ครับ
น้องใบเฟิร์นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานหนักแล้วกันนะครับก็ยังแลดูสดใสนะครับแลดูมั่นใจ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรก และต้องบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้เลย เพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะได้แค่ครั้งเดียว รอบเดียว 1,000 สายต่อ 1 ปีเท่านั้นนะครับ วันนี้จะเปิดโปรโมชั่นเลยนะครับ นี่ฮะคอลลาเจนไซส์ใหญ่เท่าหน้าผม 200,000 มิลลิกรัมทานได้เกือบ 2 เดือน 2 กระป๋องเกือบ 4 เดือนครับ 3,980 ลดเหลือ 2,990 ได้ 2 กระป๋องใหญ่แล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับจะแถมให้อีกครับ แถมไปเลยอีก 3 กระป๋อง
โอ้โฮ
เป็นซื้อ 2 กระป๋องใหญ่ แถม 3 กระป๋องใหญ่กับ 1,000 สิทธิ์ที่โทรทันเท่านั้น ถ้าโทรเป็นสาย 1,001 จะได้แค่ 2 แถม 2 นะครับ แต่วันนี้ซื้อ
อืม
2 แถม 3 ครับ ถ้าพร้อมแล้ว 2,990 บาทเท่านั้นโทรมาเลยครับ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับ ถามว่าทำไมภูมิใจว่าเอ้ยมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่าจริงๆเนี่ยไซส์กระป๋อง 1 เดือนกระป๋องเล็กของเราเนี่ยนะครับก็ 1,190 แล้ว แต่วันนี้ครับซื้อ
ครับ
2 แถม 3 หารออกมาเหลือกระป๋องละ 598 บาท แต่ต้องโทรทัน 1,000 สายเท่านั้นนะครับ ก็ต้องรีบโทรมาแล้วถ้ายังไม่มั่นใจครับ นี่คือความสบายใจที่คนไทยเนี่ยเลือกให้เราเป็น number one brand Thailand เพราะว่าชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวแบบนี้ใส่กับกาแฟดำก็ได้ ใส่กับอาหารก็ได้ใส่กับน้ำส้มคั้นก็ได้นะครับทุกๆเช้าเลยนะครับวันนี้รีบโทรมาครับ 2,990 บาทได้ 2 กระป๋องใหญ่
อืม
แถม 3 กระป๋องใหญ่แหมมีความสุขมากเลยเวลาพูดคำว่า
ครับ
3 นะครับมันเป็นโปรโมชั่นที่ผิดธรรมชาติมากๆนะซื้อ 2 แถม 3 ครับแต่ราคาเดิม 2,990 โทรมาครับที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 จัดส่งฟรีด้วยนะครับ จองสิทธิ์ฟรีด้วยนะครับสิ้นเดือนเงินเดือนออกค่อยนัดไปส่งก็ได้
ครับ
หรือว่าอยู่บ้านสิ้นเดือนค่อยนัดไปก็ได้นะครับ แล้วก็บอกแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไม่ต้องจดเลขบัญชี ไม่ต้องไปที่ตู้ ATM นะครับ บอก 3 อย่างพนักงานจะเอา 5 กระป๋องเนี่ยซื้อ 2 แถม 3 ไปส่งหน้าบ้านภายใน
อืม
3 วันเลยแล้วค่อยจ่ายเงินสดเพียง 2,990 บาท ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเรามีบริการผ่อนชำระด้วยสำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะครับ 0% นานถึง 4 เดือน เมื่อซื้อ 3,000 บาทแสดงว่าเซตนี้จ่ายไม่ถึงเดือนละ 750 บาท แต่ว่าได้กินคอลลาเจนไปถึงนู่นเลยครับ ตุลาคมปีนี้เลยนะฮะใส่ใจตัวนี้ตั้งแต่วันนี้กับโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายกับ
อืม
10 วินาทีสุดท้ายนะครับ ถ่ายรูปเบอร์โทรไว้ก่อน จดเบอร์ไว้ก่อนเผื่อจะทัน 1,000 สิทธิ์นะครับ 027668899 หรือ Line @amado99 กับคอลลาเจนกระป๋องทอง 1 ล้านมิลลิกรัม 2,990 บาทครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เชนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ยินดีมากเลยครับมีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ